สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงดาวอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 นะคะ หรือ 2024 นั่นเองนะคะการทำนายดวงของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ อย่างเช่นเดิมก็เป็น general reading หรือทำนายโดยภาพรวมแต่เพียงเท่านั้นนะคะ มันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกตินะคะ ขอให้ทุกท่านดูตรงนี้เป็นแนวทาง ดูให้เกิดสติดูเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ และสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าใครอยากที่จะปรับ ความเร็วความช้าในการ speed พูดของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ใน YouTube จะมีปุ่มฟันเฟืองด้านขวาบนของคุณนะคะ ให้กดเข้าไป ภาษาไทยจะเป็นปุ่มปรับความเร็วความช้า ถ้าภาษาอังกฤษนะคะ จะเป็นบางคนใช้เมนูภาษาอังกฤษเนาะก็จะเป็น playback speed นะคะ ก็สามารถปรับให้เร็วขึ้นหรือช้าลง แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอเคกับ speed แบบนี้ไม่ต้องปรับใดๆทั้งสิ้นเป็น normal speed ได้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ เราเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ค่ะ เรามาดูดวงโดยภาพรวมกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยราศีสิงห์นะคะ Generosity Positive Outlook Four of Wands, King of Wands, Knight of Swords, Knight of Pentacles, the Death, Page of Wands, the Hierophant, Eight of Pentacles, Seven of Cups, Page of Cups, Ten of Pentacles and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Queen of Wands พลังงานโดยภาพรวมอันดับแรกนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์เนี่ยพลังงานขึ้นคำว่ายิ่งให้จะยิ่งได้ แต่ไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องให้จนกระทั่งหมดตัวไม่ใช่แบบนั้นนะคะ การให้อาจจะเป็นการให้กำลังใจการส่งมอบพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นนะคะ อันนี้แบบไม่ได้มองโลกสวยนะคือความเป็นจริงนะคะ กิ่งฟ้าแค่มองว่าถ้าช่วงนี้เนี่ยคุณทำอะไรแล้วเหมือนแบบคุณทำด้วยความเต็มใจทำด้วยจิตบริสุทธิ์ หรือว่ามีความขยันหมั่นเพียรตั้งใจ คุณจะประสบผลสำเร็จทุกประการ เรียกว่า ดวงมันจะทะยานขึ้นนะคะ ต้องให้โดยที่เราไม่เดือดร้อนต้องให้โดยที่เราเต็มที่กับมันเต็มใจกับมันนะคะคือการให้เนี่ยให้ตัวเองด้วยนะคะหมายถึงว่าการทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะกิ่งฟ้าเชื่อว่าเดี๋ยวคุณจะดีขึ้นเพราะว่าเอาจริงๆพลังงานโดยภาพรวมอ่ะมันขึ้นไปในทางที่ดีเยอะมากๆชาวราศีสิงห์เพราะว่าพลังงานขึ้นความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีเรื่องน่ายินดีมีข่าวดีมีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นแต่ช่วงนี้คุณอาจจะต้องทำงานค่อนข้างเยอะถามว่ามันเหนื่อยไหมเป็นเรื่องปกติค่ะเรื่องการทำงานกับเรื่องเหนื่อยมันเป็นของคู่กันหรือแม้กระทั่งเรียนหรือว่าคุณพยายามเพียรพยายามทำอะไรบางอย่างให้เกิดผลสำเร็จหรือกำลังวางแผนทำอะไรมันเหนื่อยอยู่แล้วแต่เหนื่อยแล้วดีนะคะแล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะมีความคิดหรือสมองที่โลดแล่นช่วงเวลากลางคืนเป็นหลักนะคะแล้วก็ถ้าใครทำพวกแนวสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลหรือว่าการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หรือว่าทำอะไรที่อาจจะเกี่ยวโยงกับการสื่อสารหรือการช่วยเหลือผู้อื่นแต่เป็นอาชีพในเวลาเดียวกันอันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะอาจจะเป็นหมอแพทย์พยาบาลและอื่นๆนะคะอีกมากมายหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าเป็นอาชีพที่เป็นงานฝีมือ งานเกี่ยวกับต้องใช้ครีเอทีฟงานศิลปะกราฟิกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆแบบออกแนวติดๆอะค่ะช่วงนี้จะค่อนข้างมีความคิดไอเดียที่ค่อนข้างโลดแล่นและดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็รวมถึงช่วงนี้คุณจะเป็นที่รักเป็นที่เมตตากว่าเดิมนะคะเหมือนกับว่าคุณไปไหนมาไหนมักที่จะมีคนเมตตาเราหรือว่าอาจจะมีกัลยาณมิตรเจอคนดีๆเจอเพื่อนฝูงเจอคนร่วมงานที่ดีก็ได้หรือว่า เจอใครสักคนหนึ่งที่อาจจะเข้ามาดูแลตัวเราเองหรือเราได้ดูแลเขาอะไรเงี้ยเหมือนเป็นพลังงานขึ้นเหมือนการแบ่งปันการช่วยเหลือการเกื้อกูลการหนุนนำประมาณนี้ที่เกิดขึ้นนะคะใครที่มี plan จะเดินทางไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศหรือบางคนเป็นคนไทยต่างแดนที่เป็นแฟนช่องของคนแฟนช่องของกิ่งฟ้าที่อยู่เป็นคนไทยต่างแดนอย่างเงี้ยคุณอาจจะเที่ยวในประเทศของคุณในจังหวัดของคุณอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยค่อนข้างดีมากๆอะไรที่เกี่ยวโยงกับพวกนี้หรือบางคนคิดจะเดินทางไปเรียนไปทำงานไปท่องเที่ยวดีทั้งหมดค่ะเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาดีสำหรับคุณหรือบางคนชีพจรลงเท้าแล้วดีขึ้นกว่าเดิมเหมือนดวงมันเปลี่ยนนะคะจากการเดินทางฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีเวลานะคะอยากจะพักผ่อนเดินทางจากต่างจังหวัดก็ได้นะคะไปเช้าเย็นกลับก็ได้เดินทางไปท่องเที่ยวผ่อนคลายสมองหรือจะไปทำบุญแล้วแต่คุณเลยขอให้ได้เดินทางชีพจรรองเท้านะจ๊ะประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้างราศีสิงห์นะ Five of Swords Ten of Pentacles Seven of Swords Nine of Cups Five of Wands Page of Swords Three of Swords King of Swords พลังงานโดยภาพรวมที่กิ่งฟ้าเห็นนะคะพลังงานมันจะค่อนข้างสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องคน back up คนช่วยเหลือแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะการมีปัญหาแต่ถ้ามองในแง่ที่ดีมันแปลว่าการประชุมการหาแบบ พยายามหาจุดตรงกลางให้กับการงานกับบริษัทหรือว่ากับโปรเจกต์ที่คุณกำลังทำก็ได้แต่ถึงอย่างไรก็ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งหรือการมีปัญหากับคนหมู่มากในช่วงระยะเวลานี้คือให้คิดก่อนพูดนิดนึงหรือว่าถ้ามีอะไรให้คุยให้เคลียร์โดยเฉพาะพวกเอกสารสัญญาหรืออะไรพวกนี้ดูให้รอบคอบกว่าปกติถ้าใครคิดจะเปลี่ยนงานไปทำงานที่ใหม่ทำได้แต่ต้องหาที่ใหม่รองรับก่อนหรือว่าถ้าใครจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนโปรเจกต์หรือว่าเป็นการเหมือนโยกย้ายต่างๆหรือเปลี่ยนย้ายแผนกสาขาปรับตำแหน่งขึ้นหรือว่ามันพลังงานมันขึ้นการเปลี่ยนแปลงอะค่ะในเรื่องการทำงานของคุณนะคะเหมือนเปลี่ยนแปลงไปสู่ทางที่อาจจะดีขึ้นมั่นคงขึ้นแต่มันอาจจะมีเรื่องที่ challenge หรือท้าทายเข้ามาในดวงชะตาของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้อะเรามาระวังเลยนะคะในเรื่องคำพูดจริงๆอะเนี่ยเตือนหลายรอบแล้วเพราะว่าไพ่ขึ้นชัดเจนว่าถ้าใช้วาจารุนแรงหรือว่าไปสาปแช่งใครถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบเขาหรือเขาไม่ทำไม่ดีกับเรากรรมมันก็จะไม่จบไม่สิ้นฉะนั้นอย่าสร้างกรรมใครทำยังไงได้แบบนั้นเช่นเดียวกับคุณนะคะกิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะแต่พลังงานเขาขึ้นเตือนมากิ่งฟ้าจึงต้องพูดนะคะว่าเรามาระวังเรื่องวาจารุนแรงเรามาระวังเรื่องความเครียดความปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำเจรจาการสื่อสารฉะนั้นช่วงนี้รอบคอบนิดนึงนะคะแล้วก็ให้เรามาระวังเรื่องคำพูดแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเรามาระวังเรามีสติในการแบบพูดอยู่แล้วกิ่งฟ้าดีใจด้วยว่าเราเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะเพราะว่าพลังงานเขาเตือนมาแล้วก็ช่วงนี้จะสื่อสารอะไรไม่ว่าพิมพ์แชทคุยกิ่งฟ้าไม่ได้แค่พูดแบบแค่เรื่องพูดอย่างเดียวนะแชทพิมพ์โพสต์ทุกอย่างดูดีๆนิดนึงนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องแบบสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกว่าสื่อออนไลน์ของคุณดีแต่บางทีถ้าใช้ผิดชีวิตก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะแล้วก็เรามาระวังคนที่อายุน้อยกว่าเราหรือตำแหน่งหน้าที่งานที่อาจจะอยู่เบื้องล่างเราหรือว่า หรือเด็กฝึกงานหรืออะไรเงี้ยคือบางท่านเนี่ยถ้ามองในแง่ดีคือแบบแปลว่าช่วงนี้บางคนอาจจะต้องสอนงานให้กับคนที่ตำแหน่งหน้าที่ล่างกว่าเราหรือเป็นบริวารเราแต่ถ้ามองอีกมุมนึงก็ให้เรามาระวังนิดนึงด้วยแล้วกันนะคะในเรื่องคำพูดคำเจรจาบางทีมันอาจจะมีปัญหาได้กับคนที่แบบตำแหน่งหน้าที่ที่รองจากเราอะไรประมาณนี้นะคะเพราะว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดการทะเลาะแล้วก็มีปัญหาคือมันต้องเคลียร์ให้จบนะคะแต่ถ้าเราบอกว่ามันเกินจะเยียวยาเคลียร์ไม่ได้ก็ เอาเป็นว่าทำเท่าที่เราไหวละกันอะไรที่ต้องไฟก็ต้องไฟอะไรที่มันหลีกเลี่ยงได้การปะทะได้จงหลีกเลี่ยงละกันดูความเหมาะสมละกันนะคะกิ่งฟ้าไม่ได้บอกว่าคุณต้องเป็นคนดีจนกระทั่งคนมาเอาเปรียบเราไม่ใช่แบบนั้นนะแล้วก็พยายามดึงสติกลับมาให้ได้เพราะว่าจริงๆอ่ะถึงแม้พลังงานของคุณโดยภาพรวมมันจะดีแต่ถ้าคุณขาดสติไม่มีสมาธิบางทีบางครั้งงานมันหลุดได้หรือว่ามันเกิดความผิดพลาดที่เราต้องมานั่งแก้หรืออาจจะโดนดุว่าโดนด่าอะไรเงี้ยต่างๆก็คืออย่าให้มันเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นอย่าให้มันเกิดขึ้นโดยการที่เราต้องรอบคอบเท่านั้นเองนะคะเราต้องเป็นมนุษย์เหนือดวงนะคะจงมีสมาธิพอไพ่ขึ้นตอนแรกไพ่ขึ้นบอกไม่มีสมาธิตอนนี้ไพ่ขึ้นสมาธิถ้าเรามีสมาธิราบรื่นแน่นอนมันจะกลายเป็นว่าคุณจะสามารถผ่านด่านทุกอย่างได้ไม่ว่าเป็นบททดสอบไหนฉันผ่านได้ฉันเก่ง กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็ไพ่ขึ้นผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณคือพญายมขึ้นมาก็คือหมายถึงว่าใครทำอย่างไรได้แบบนั้น โดยที่เราไม่ต้องไปตัดสินแทนคนอื่นไม่ต้องทั้งสิ้นค่ะ ดูตัวเราเองสำคัญว่าฉันทำดีแล้วหรือยังทำดีแล้วไปต่อไม่ต้องหลงระเริง แต่ถ้าทำไม่ดีก็คือปรับตัวเองเท่านั้นเองให้โอกาสตัวเองนะคะ แล้วก็พลังงานก็ขึ้นเตือนตั้งแต่ต้นนะคะ พลังงานขึ้นว่าถ้าคุณจะร่วมหุ้นร่วมธุรกิจกับใคร หรือว่าคุณจะไป ฟังอะไรใครมาคุณต้องเอามาไตร่ตรองนิดนึง เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าการโกหกหลอกลวง หรือการพลิกแพลงสถานการณ์ คือการที่แบบมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องพลิกแพลงสถานการณ์ ถ้าเราทำอาชีพสมมติเป็นเซลล์หรือเป็นอาชีพที่ต้องพลิกแพลงสถานการณ์เฉพาะหรือแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า หรือว่าเป็นอาชีพที่แบบว่าต้องรีบแก้ไขด่วนๆ ช่วงนี้จะดีให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ นอกจากเซลล์อาจจะเป็นนักดับเพลิง อันนี้ให้เห็นภาพเลยนะ แบบเฮ้ยต้องรีบแก้ไขตรงนั้นตรงนั้นอะไรเงี้ยประมาณนี้ก็ได้ แต่ถ้ามองอีกมุมนึงก็คือไอการว่าโกหกหลอกลวง หรือการพูดไม่จริงพูดเท็จเนี่ย มันอาจจะเป็นได้ว่าเราโดนนะคะ ฉะนั้นถ้าไม่อยากโดนเราต้องรอบคอบเท่านั้นเอง ไม่ได้บอกว่าจะโดนทุกคนนะอย่าไปเครียด อันนี้ทำนายภาพรวมนะคะ ต้องมีสติในการฟังนะคะแล้วไพ่ก็ขึ้นว่าคุณอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำหรือว่าคุณเองอาจจะแปลได้เหมือนกันว่าค้นพบพรสวรรค์หรือสิ่งที่เราเก่งเหมือนเราได้แบบได้รับบททดสอบได้รับบทเรียนหรือเราได้รู้อะไรเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้คุณต้องใช้ความคิดเยอะจริงๆ เพราะไพ่ขึ้นเพ่งพินิจไพ่ขึ้นอะไรที่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องความคิดความอ่านต่างๆ ค่อนข้างเยอะหรือว่าการเรียนรู้นะคะถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องพวก family business อะค่ะธุรกิจครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นพวก ของกินของบริโภคต่างๆ จะค่อนข้างดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้คุณทำอาชีพที่สุจริตก็ถือว่าดีทั้งหมดค่ะ ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าคุณเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์แน่นอนไม่ต้องกังวลเลยนะคะ แต่มันอาจจะมีเรื่องหรือปัญหาบางอย่างที่มันจะต้องค่อนข้างที่จะต้องได้แบบการแก้ไขต้องค่อยๆไปค่อยๆไปในการแก้ไขในครั้งนี้นะคะสำหรับเรื่องการเรียนการศึกษาค่ะเป็นยังไงบ้างนะคะถ้าเราบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนเราทำได้ไม่ค่อยโอเคเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยกิ่งฟ้ามองว่ามันต้องใช้การอ่านตำราเดิมๆตำราเก่าหรือทบทวนเยอะๆเพราะไพ่ขึ้นของเก่าของเดิม มันแปลว่าจะต้องเอาสิ่งเดิมๆมาทบทวนอ่านอีกรอบนึง ถ้าเราบอกว่าเราทำไม่ได้ทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรกิ่งฟ้าเป็นกำลังใจให้คุณนะคะว่าคนเรามันยังมีโอกาสเสมอ แล้วก็กิ่งฟ้าเชื่อว่าถ้าอะไรที่มันเป็นของเราก็จะเป็นแต่ถ้ามันไม่ใช่ไม่เป็นไร เพราะกิ่งฟ้ายังเชื่อว่ามันไม่ใช่จุดสิ้นสุดของชีวิตของเราอ่ะ คนเรามันมีความเก่งและพรสวรรค์ที่มันแตกต่างกันอยู่แล้ว ฉะนั้นกิ่งฟ้าขอเป็นกำลังใจให้คุณว่าช่วงนี้เนี่ยเรามาระวังเรื่องความเครียดนิดหน่อย แล้วก็ถ้าถามว่ามันมีการแข่งขันหรือการเปิดสอบแข่งขัน หรือว่ามันมีการแข่งขันในเหมือนแบบ ประกวดอะไรก็ตามแต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะมีโอกาสได้รับชัยชนะ แต่มันเหมือนต้องฝึกฝนฝึกปรือเยอะมากๆ คือมันต้องทำซ้ำๆย้ำๆเยอะถึงจะประสบความสำเร็จ ฉะนั้นแต่ว่าอาจจะปาดเหงื่อหน่อย แต่จะมีโอกาสที่เปอร์เซ็นต์ที่จะสอบผ่านสอบได้หรือได้รับชัยชนะมันจะมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าสมมติใครคิดจะไปเรียนต่อต่างประเทศดีมากๆ หรือเรียนภาษาเพิ่มเติมจะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรามาดูกันสำหรับเรื่องการเงินนะคะ การเงินเป็นยังไงบ้าง Eight of Wands ขึ้นมานะคะ Three of Cups Ace of Cups Four of Cups The Wheel of Fortune การเงินดีมากค่ะ การเงินคุณจะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง แล้วก็ การเงินเข้ามาจากการเดินทางหรือชีพจรรองเท้า แนะนำเลยนะ เดินทางนิดนึง เดินทางสักหน่อย เช้าเย็นกลับก็ดี มันจะช่วยเหมือนเป็นหนึ่งเปลี่ยนดวงนะคะ แต่มันไม่ใช่ว่าแบบเราเดินทางแล้วจะเปลี่ยนทุกคนนะ มันคือมันเหมือนเป็นจังหวะที่เหมือนฟ้าเปิดดวงเปิดว่าเฮ้ยเดินทางช่วงนี้เราดี อาจจะเป็นถ้าหลักวิทยาศาสตร์คือมันเหมือนเราได้ผ่อนคลาย จิตเราแบบมีความสุขขึ้นอ่ะ มันก็เหมือนดึงดูดพลังงานด้านดีๆ พลังงานจักรวาลดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ แต่ไพ่มันขึ้นว่าคุณอาจจะมีเงินเข้ามามากกว่า1ช่องทาง โอกาสในช่องทางทำการเงินของคุณดีขึ้น หรือบางท่านเนี่ยอาจจะแปลว่าอาจจะทำอะไรหลากหลายอย่างเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือมีกำลังคิดที่จะทำอะไรเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรือว่าอาชีพเสริมนั่นเอง ถ้าช่วงนี้จะหมดเงินไปกับเรื่องของกินของบริโภคการเข้าสังคม หรือว่าซื้อเสื้อผ้าหน้าผมหรือสิ่งต่างๆ เพื่อเหมือนแบบเข้าสังคมอ่ะ ถ้าพูดภาษาบ้านๆเหมือนแบบซื้อเพื่อแบบเหมือนจะบอกว่าอวดก็ไม่เชิง แต่มันเหมือนกับว่าฉันต้องมีสิ่งเนี้ย ฉันต้องมีไม่มีไม่ได้อะไรเงี้ย จะบอกว่าถ้าจะหมดเงินคือกิเลสนั่นแหละที่กิ่งว่าจะสื่อสารนะคะ แต่โดยภาพรวมคือเงินของคุณไม่ได้ขัดสนอะไร มันจะมีเข้ามาเรื่อยๆ บางท่านอาจจะมีโอกาสที่ได้มรดกตกทอดหรือบ้านรถที่ดิน คุณเองอาจจะเป็นแบบคนซื้อเองก็ได้นะ หรือได้มันมา บางคนอาจจะปล่อยขายได้ หรือว่าซื้อมา หรือได้มา หรือปล่อยเช่าได้นะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะถือว่าดีค่ะการเงินของคุณค่อนข้างแบบดวงทะยานอยู่นะเรื่องการเงินนะสำหรับความรักคนโสดสนิทเป็นยังไงบ้าง The Devil ขึ้นมา Ace of Swords ขึ้นมานะคะ Five of Cups อ่ะเขาขึ้นเตือนเลยนะคะ The Hermit คือช่วงนี้ถ้าจะมีคนเข้ามาจะเป็นรักต่างวัย และอาจจะเป็นคนที่ไม่ตรงสเปคเราเท่าไหร่ คืออาจจะเป็นอายุมากกว่าเรามากๆไปเลย หรือว่าน้อยกว่าเราไปเลย คือมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือน ไม่เกี่ยวกับเรื่องแกลบในเรื่องอายุหรอกนะคะ แต่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องว่ามันอาจจะเข้ามาในเวลาที่ไม่เหมาะสม และหนึ่งอย่างจะบอกเรามาระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามา อย่าหาทำนะคะ คุยเป็นเพื่อนได้แต่อย่าคุยเป็นเชิงชู้สาว จะมีปัญหาตามมาและผิดศีลธรรมมากๆนะคะ วิบากกรรมมันจะเข้าหาตัวคุณเองนะคะ กิ่งฟ้ามีหน้าที่เตือนคุณจะไปคุยก็เป็นเรื่องของคุณ แต่ไพ่ขึ้นเตือนนะคะว่าถ้าคนโสดถ้าเราบอกว่าเรายังไม่พร้อมที่จะมีใครก็อย่าเพิ่งมี แต่ถ้าเราพร้อมที่จะมีใครดูคนดีๆนิดนึงในช่วงนี้ เพราะว่าคนที่จะเข้ามามันน่าจะเป็นคนที่เหมือนเป็นหนึ่งเจ้ากรรมนายเวรหรือยังเป็นคนที่ศีลไม่เสมอกัน ฉะนั้นช่วงนี้โสดไปก่อนเดือนหน้าค่อยรอใหม่ <laughs> ค่อยรอโอกาสใหม่ๆจะดีกว่านะคะ หรือว่าช่วงนี้ ถ้าจะมีใครเข้ามาอีกหนึ่งอย่าง จะบอกว่าเป็นผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้ แต่มันเหมือนกับว่าถ้าตัวคุณเอง มีความชอบที่แบบว่าเป็นรักที่ไม่ผูกมัดพูดภาษาบ้านๆเลย แล้วก็พูดกันง่ายๆ คือเราโตๆกันแล้วนะ friend with benefit หรือ one night stand มันจะมีเข้ามาลักษณะนั้น แต่คุณอยากจะแบบมีรักแท้เนี่ย ช่วงนี้จะยังไม่มีเข้ามานะคะ คือพักหัวใจไปก่อนนะคะ หรือว่ารอไปก่อน มันอยู่ที่ตัวคุณด้วยว่าตัวคุณเองเนี่ย เปิดมากน้อยแค่ไหน ขี้เกียจคุยหรือเปล่า มันอยู่ที่ตัวเราด้วยหนึ่งส่วนนะคะสำหรับคนโสดที่สถานะไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นไหม ไพ่ยังขึ้นว่ามันยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าที่ควรแต่ในกรณีบางคนคุยมาสักพักนึงแล้วก็ต่างคนต่างรู้สึกดีกันจริงๆอะค่ะคือมันจะสัมผัสได้ทั้งสองฝ่ายอะค่ะมันมีอะไรบางอย่างพลังงานมันจูนกันได้มันมีโอกาสได้ไปต่อถึงขั้นได้เป็นแฟนกันแต่ถ้าสมมติมาหายหายคุยบ้างไม่คุยบ้างอซูมว่าน่าจะยังไม่ใช่แล้วไพ่ก็ขึ้นว่าเดินหน้าต่ออาจจะเจอคนที่เหมาะสมค่ะเพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่าต้องเจอคนที่ศีลเสมอกันหรือเหมาะสมหรือคนที่คุยกันรู้เรื่องอะค่ะมันจะมีโอกาสเข้ามาในลักษณะนั้นมีโอกาสที่คนคนนั้นนะคะถ้าสมมติว่า ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องความรักหรือเขาอาจจะอายุมากกว่าก็เป็นได้นะคะถ้าเป็นแบบนั้นจะคบได้ทนมากกว่า เรามาดูกันต่อสำหรับคนที่มีคู่หรือมีแฟนเป็นยังไงบ้างช่วงนี้เหมือนคุณจะมีความระแวงนะคะหรืออาจจะแปลว่ามีความเหมือนฉงนหรือแบบเหมือนสงสัยอะไรบางอย่างถ้ามีอะไรให้คุยกัน ตรงๆแล้วมันจะหายสงสัยบางทีบางครั้งอาจจะเป็นความคิดมากของเราไปเองหรือความระแวงของเราไปเองก็ได้แต่ไม่ผิดนะคะบางทีบางครั้งผู้หญิงเรามันก็มีเซนส์ผู้ชายก็ตามแต่นะคะมีเซนส์หมดแหละในตรงจุดนี้ว่าเฮ้ยนอกใจเปล่าจริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีอะไรหลอกลวงหรือปิดบังเราหรือเปล่ามันจะมีเซนส์ตรงจุดนั้นอยู่แล้วแต่ต้องใช้เซนส์ประกอบกับหลักเหตุผลคือมีอะไรคุยมีอะไรถามเดี๋ยวมันจะได้คำตอบหรือไม่งั้นก็แปลว่าเหมือนเดี๋ยวมันจะรู้ของมันเองอะค่ะกิ่งฟ้าจะบอกแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเรารักกันดีไม่ได้มีปัญหาเลยบางท่านอาจจะมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานมั่นหมายแต่ถ้าเรามีความระแวงกันอยู่หรือมีความตังหงิดใจอะไรบางอย่างเนี่ยต้องระมัดระวังช่วงนี้ในเรื่องการทะเลาะกันนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าตัวเราหรือแฟนของเราเนี่ยมีเราเป็นคู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะคือบางทีมันอาจจะมีคนเข้ามาเป็นบททดสอบอะค่ะคนเข้ามาแบบเหมือนเป็นหนึ่งเป็นมารมาทดลองคู่ของคุณว่าคุณรักมากน้อยแค่ไหนถ้าคุณทั้งสองคนจับมือกันแน่นพอรักกันมากพอไม่ว่าใครก็ตามแต่มันจะขัดขวางความรักของคุณไม่ได้หรือเข้ามาแทรกแซงเป็นมือที่2ที่3ไม่ได้หรอกค่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณทั้งสองคนเองด้วยแล้วก็สำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงคนที่แต่งงาน ช่วงนี้คือกิ่งฟ้ามองว่า มีอะไรคุยกันดีๆหน่อยแล้วกันเรามาระวังเรื่องการทะเลาะกันเรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องเงินหรือบางคนทำธุรกิจร่วมกันเรามาระวังนิดนึงนะคะหรือว่าช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้ามองในแง่มุมที่ดีคือช่วยกันหาเงินช่วยกันทำมาหากินช่วยกันสร้างครอบครัวนะคะแต่มันอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันในเรื่องของเงินทองหรือว่าในเรื่องความเป็นอยู่บ้างเล็กน้อยนะคะแต่เดี๋ยวมันก็ไปต่อได้ค่ะไม่ได้ถึงขั้นเลิกลากันแต่มันก็จะมีเรื่องที่มันอาจจะงองแงงกันอยู่บ้างนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ยให้ระมัดระวังจริงๆสุขภาพถ้าใครป่วยอยู่แล้วเป็นโรคที่พอรักษาหายได้ค่ะกิ่งฟ้าจะบอกเลยว่าอาการจะดีขึ้นนะคะอาการจะดีขึ้นเป็นปลิดทิ้งหรือหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะแล้วก็จริงๆไพ่ไม่ได้ขึ้นสุขภาพอะไรไม่ดีนะถ้าจะเป็นเหมือนเป็นโรคทั่วๆไปหรือถ้าใครเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วก็เหมือนแบบมันไม่ได้มันทรงๆอะค่ะมันไม่ได้แย่เลยอะไรเงี้ยค่ะมันจะไปเรื่อยๆนะคะ จริงๆไพ่ไม่ได้ขึ้นอะไรที่มันไม่ดีเลยถ้าจะเป็นก็อาจจะเป็นแค่เรื่องอาการเครียดปวดหัวบ้างเป็นเรื่องปกติหรือว่า เรื่องอากาศเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเองนะคะโดยภาพรวมหรือออฟฟิศซินโดรมโรคจากเกิดจากพฤติกรรมอ่ะบางคนนั่งนานอะไรอย่างเงี้ยมันก็ปวดได้นะคะแต่ไม่ได้มีอะไรหนักหนาค่ะไม่ได้มีอะไรน่ากลัวอ๋อแต่ถ้าใครคิดจะไปทำศัลยกรรมหรือหัตถการต่างๆฉีดนู่นฉีดนี่เพื่อความสวยความหล่อเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำในเดือนนี้สูงมากๆนะคะถ้าใครได้ทำก็เลือกหมอแพทย์พยาบาลที่ไว้ใจได้เหมือนสถานที่พยาบาลหรือว่าคลินิกหรือว่าคนที่ทำให้กับเราดีๆหน่อยละกันนะคะเพราะว่าบางท่านเนี่ยบางทีมันเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนได้เลยแต่ถ้าเราดูดีๆแล้วอะไรดีๆแล้วก็โอเคไปต่อได้เพราะว่าพลังงานมันขึ้นว่าบางท่านอาจจะแปลว่าอยากทำให้ตัวเองดูดีขึ้นหรือว่าอยากสร้างเสริมความมั่นใจหรือบางคนอาจจะแปลว่าไปสมัครฟิตเนสหรือว่าไปออกกำลังกายดูแลตัวเองสุขภาพหรือทานอาหารคลีนหรือทานอาหารที่เป็นสุขภาพมากยิ่งขึ้นเหมือนมีการเหมือนประหนึ่งเข้าคอร์สลดน้ำหนักให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นของขวัญให้กับตัวเองนะคะเพื่อสุขภาพด้วย ดีทั้งหมดค่ะดีทั้งหมดเลยนะคะถ้าสมมติเรารักษาสุขภาพนะสำหรับในเรื่องของการทำบุญกิ่งฟ้าจะบอกเสมอว่าพ่อแม่บุปการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้น โลกเรามี2มุมค่ะกิ่งฟ้าเข้าใจมีมุม dark มีมุมสว่างถ้าคนที่มีพระคุณบางคนอาจเป็นพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายดีกับเราอย่าลืมดีกับพวกเขากลับด้วยแล้วกันนะคะทำเท่าที่เราไหวอยู่ดีแต่ถ้าเราเจอมุม dark กิ่งฟ้าก็จะบอกเสมอว่ากิ่งฟ้าเชื่อว่าทุกคนรู้อะไรควรทำไม่ควรทำแล้วก็กิ่งฟ้าก็เข้าใจว่า คุณเองอาจจะ สามารถเลือกได้ว่าจะยังไงต่อนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้กิ่งฟ้าจะบอกทุกๆครั้งเสมอว่าทำเท่าที่เราไหวแล้วก็ขอให้คุณทำในสิ่งที่ไม่ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนเป็นพอนะโอเคสำหรับการทำบุญนอกบ้านนะคะมีอะไรบ้างเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะดูให้การทำบุญทำได้ทุกรูปแบบไม่จำกัดจะต้องทำตามที่กิ่งฟ้ากำลังจะบอกดังต่อไปนี้นะคะแต่กิ่งฟ้าแค่จะเปิดเพิ่มว่าเอ้ยทำกับอะไรแล้วดีไพ่อยากขึ้นว่า ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องพวกของมือสองอย่างเช่นเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้แล้วเอาไปบริจาคหรือว่าทำบุญโลงศพหรือว่าผ้าห่อศพหรือทำบุญพวกศพไร้ญาติต่างๆจะยิ่งดีนะคะหรือทำบุญพวกเมรุเผาศพอะค่ะที่วัดที่ไหนเขามีการสร้างเมรุเผาศพไปทำซะแล้วก็ทานมังสวิรัติทุกวันพระวันพระจะมี4วันต่อเดือนทานซะแต่ถ้าบอกอยากทำเพิ่มนอกจากแค่วันพระอยากมากกว่า4วันทำได้ไหมได้เป็นสิทธิ์ของคุณเลยทำวันเกิดของคุณเพิ่มได้ค่ะแต่เน้นวันพระก่อนนะไปโหลดปฏิทินวันพระมาในมือถือเลยแล้วมันจะได้ขึ้นเตือนเราแบบก่อนที่จะแบบวันพระอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้เตรียมตัวทานมังสวิรัตินะแต่บางคนเนี่ยทานมังสวิรัติทุกมื้อเช้าก็ได้แล้วแต่เราคือมันแล้วแต่จิตของเราว่าเราแบบอยากจะทำแบบไหนบางคนทุกเช้าหรือว่าแบบทุกเย็นอะไรเงี้ยจะทานมังสวิรัติอะไรเงี้ยอาจจะไม่ทุกมื้ออะไรเงี้ยก็ได้ก็ลองหาไว้ของตัวเองแล้วกันแต่อย่างกิ่งฟ้าเนื่องจากตอนนี้สุขภาพกิ่งฟ้าจะยังไม่ไหวยังต้องทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์อยู่ก็ จะทานเฉพาะมังสวิรัติเฉพาะบางวันพระอาจจะแค่แบบ 1-2 วันต่อเดือนเท่านั้นเองก็คือทำเท่าที่เราไหวถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพจงทำเถอะมันจะดีสำหรับตัวคุณมากๆนะคะเหมือนจะส่งเสริมดวงชะตาของคุณให้มันเหมือนราบรื่นราบเรียบจากที่มีปัญหาจะคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับเรื่องการสวดมนต์บททั่วไปกิ่งฟ้าแปะเอาไว้ใต้ description ใน YouTube เสมอเสริมพระคาถาเงินล้านได้แล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ10นาทีถ้าทำได้นะ 5-10 นาทีนะราศีสิงห์จะดีมากๆสำหรับคุณเพราะว่าเหมือนคุณเองต้องการสมาธิอะอย่างที่กิ่งฟ้าเปิดในดวงของการงานอ่ะมันเหมือนกับว่าถ้าเรามีสมาธิไอ้สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีมันจะแบบมันลายสิ้นไปเหมือนประหนึ่งดวงมันพลิกฟื้นไปเลยฉะนั้นต้องมีสมาธิแต่ถ้าเราบอกว่าเราไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธิเลยหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิมีเยอะแยะมากมาย social detox ละจากสื่อออนไลน์ไปทำอย่างอื่นปลูกผักปลูกต้นไม้อยู่กับพืชสวนไร่นาบ้างอะไรเงี้ยมันจะช่วยได้เยอะจริงๆนะแบบอยู่กับธรรมชาติใช้ธรรมชาติบำบัดอยู่กับหมาแมวฟังเพลงปรับสมาธิอ่านหนังสือวาดรูปวาดเขียนเล่นโยคะออกกำลังกายช่วยได้เยอะมากๆนะคะฉะนั้นก็ขอให้คุณหาเวของตัวเองให้เจอขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะมีความสุขมีความเจริญเวลาเราทำบุญหรือทำอะไรก็ตามแต่จงทำด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จแผ่เมตตาหรือกรวดน้ำลงดินด้วยจะยิ่งดีสำหรับตัวคุณใครทำใครได้นะคะมีความสุขมากๆนะคะทุกท่านแล้วก็ขอให้คุณมีสติทุกย่างก้าวในชีวิตขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงนี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตนะคะหรือเพียงแค่กดไลค์กด subscribe กดกิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ